สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบสองจ้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ามื้อนี้กับเป็นวันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละก็ตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยของวันที่ยี่สิบแปดจ้ากับฮานอยมัดรวมสำหรับเลขเด่นหนึ่งกับเจ็ดวิ่งลูดจ้ากันสามผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจสามตัวบนคือสามสี่เก้าสำหรับเด่นสามสามสี่เก้านี่คือผ่านไปเนาะสามสี่ลักร้อยลักสิบมันจะสุดกันสองตัวล่างเฉพาะกิจเจ็ดหนึ่งเข้าตรงตรงจ้ารอบแรกล่างเด่นโอ้คูเด่นนอนมาเลยตัวนี้เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาจะมาคู่เด่นเต็มเต็มเน้นผิดตัวชุดเด่นเต็มเต็มเนาะสำหรับรอบพิเศษจะเจ็ดหนึ่งเก้าสำหรับหนึ่งเก้าของเฮาชุดเด่นเข้าเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งจะจับคู่ไปบ่ถึงหนึ่งเก้าเนาะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้ามาหนึ่งเก้าสำหรับหนึ่งเก้าตัวเดิมของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจะโอมาหนึ่งเก้าได้อีกร้อยอยู่ร้อยกินคักเนาะมาแต่ตัวเก่าๆสองตัวหลังพิเศษหนึ่งสามสำหรับหนึ่งสามจับคู่เข่าตรงๆจ้าอ่าเน้นผิดตัวเนาะสำหรับหนึ่งสามเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาชุดเด่นเต็มๆรอบปกติจากเก้าหกห้าล่างหกเก้าอ่าผ่านไปรอบปกติสำหรับรอบ วี ไอ พี จะสามตัวบนศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามสำหรับสุดเด่นของเฮาเขาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้ะสำหรับเจ็ดสามนี่คือจับคู่เขาชุดกันสามเจ็ดจ้าโอ้โหคู่เด่นเลยตัวนี้สุดเด่นคือเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดสำหรับสามก็คือเด่นตัวกันเน้นผิดตัวอีกเนาะสองตัวล่างศูนย์แปดพลาดไปจ้าสำหรับสูตรสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะเสียดไปเนาะจ้าโอ้โหรอบเฉพาะกิจสามสี่เก้าจะแนวทางของเฮามีหกสามสี่อ่ากับหัวเนาะรอบเฉพาะกิจเนาะจ้าโอ้โหสามมีจ้าสี่มีหกกับเก้าจ้ากับหัวสลับหัวเนาะจ้าโอ้โหอันนี้คือผลฮานอยของวันที่ยี่สิบแปดจะสำหรับฮานอยมารวมตามนี่เลยจะจับคู่เข่าสามน้อยจ้าเมื่อนี้โอ้โหผ่านแค่รอบปกติรอบเดียวครบสี่น้อยเนาะอ่าตามนี้เลยเข้าตัวใดแบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะสำหรับฮานอยแอดจอยลงให้สองสูตรจะสำหรับฮานอยจะมีมัดรวมแล้วก็แยกน้อยจะสำหรับแยกน้อยคือให้สามน้อยพิเศษปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้าอ่ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากคลิปนี้คือฮานอยมัดรวมจ้า โอ้เมื่อนี้สำหรับฮานอยมัดรวมคำนวณได้เลข เลขเบิ้ลหลายคู่อยู่เด้อนี่ สำหรับเลขเบิ้ลฮานอยมื้อนี้คือคำนวณได้เบิ้ลห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าจ้ะสายเบิ้ลถ้ามักจะชอบเบิ้ลพิจารณาเบิ่งได้เด้อจ้ะ ห้าห้าแปดแปดเก้าเก้า สำหรับมัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่น สี่ห้า วิ่งรูดจ้ะโอ้เด่นเล็กพี่น้องเลยตัวนี้สี่กับห้าวิ่งรูด จับคู่เด่นสี่วิ่งรูดสี่ ตามนี้จะสี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสำหรับเด่น ห้าวิ่งรูดห้าจะจับคู่มี ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเบิ้ลห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าเอาเบิ้ลได้ดีแล้วพี่น้อง สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้คือไอ้จอยก็เอาแปดแปดพอเนาะที่เหลือก็ถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าอ่าเบิ้ลแปดแปดจ้า อยู่มุมสุดท้ายเลยเนาะสำหรับแปดแปดห้าแปดแปดแปด พอดี สำหรับตัวการจากกันแปด อ่าสำหรับชุด ชุดกันของเฮาฮานอยมัดรวมนี่คือมีแปดพอดีกับชนกับเด่นเบิ้ลแปดแปดพอดีเนาะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งตามด้วยแปด สองสามตัวบน ห้าแปดสี่ แปด หกเจ็ด หกห้าสาม สี่หกสี่จ้ะ โอ้โหสีเขียนสี่หกสี่ค่ะอ่ะหกสี่สี่ละกันเนาะ สีเขียนเลขหามสี่หกสี่ก็มาเขียนหกก่อนเนาะจ้ะอ่ะเอาเป็นสี่ หกสี่สี่ละกันเนาะสำหรับสุดสามตัวจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า <coughs> สามตัวบนขอเน้นไปที่หกสี่สี่ ห้าแปดสี่ ชุดกันจะแปดเก้าแปดสอง เบิ้ลแปดแปด ห้าเก้า ห้าแปด สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่เน้นไปที่สี่ห้า สี่หกแนวทางของไอ้จอยมือนี่ตัวประกบคู่นี่คือมีเลขพี่น้องอยู่เด้อจ้ะ อ่าขอจับเลขเรียงเนาะมือนี่ตัวประกบคู่มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ่าสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจะมัดรวมแอจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง Vip จ้าสำหรับมัดรวมนี่พี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในฮานอยรอบใดอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันเบิ่งอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าแนวทางมีเข้ามีรุดจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆครบสี่น้อยเต็มๆละกันเนาะจ้าขอให้เข้าสามตัวบนละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า